สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ มาอัปเดตให้ฟังอีกแล้วนะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นข่าวเกี่ยวกับ Honda Accord e:phev 2023 ใหม่ ซึ่งถูกเผยโฉมอย่างเป็นทางการแล้วที่ประเทศจีน ซึ่งใช้ขุมพลัง Plug-in Hybrid ขนาด 2.0 ลิตร กำลังสูงสุด 207 แรงม้า และแบตเตอรี่ที่สามารถขับขี่ในโหมดไฟฟ้าไกลสูงสุดถึง 82 กิโลเมตร Honda Accord e:phev นั้นได้ติดตั้งเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ความจุ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 149 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 183 นิวตันเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้าจำนวน 2 ตัว ให้กำลังสูงสุดทั้งระบบอยู่ที่ 207 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 335 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ eCVT แบตเตอรี่ของ Honda Accord e:phev เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุ 17.7 กิโลวัตต์ สามารถขับขี่ในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลสูงสุด 82 กิโลเมตร เมื่อชาร์จจนเต็ม พร้อมทั้งมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 20.49 กิโลเมตรต่อลิตร ขณะที่ช่องชาร์จไฟถูกติดตั้งไว้บริเวณแก้มหน้าด้านซ้ายของรถ นอกจากนี้ Honda Accord e:phev ที่กำลังจะถูกวางจำหน่ายในประเทศจีน ยังชูจุดเด่นด้วยอุปกรณ์มาตรฐานเช่นเดียวกับรถยนต์หรู ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุ Luxury Suit ระบบเสียง Bose พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่ง ระบบ Honda Connect 4.0 ที่รองรับการชำระเงินผ่านระบบออนไลน์ได้ ระบบนำทางแบบเสมือนจริงจากไบถู ถุงลมนิรภัย 10 ตำแหน่ง และระบบความปลอดภัย Honda Sensing 360 ส่วนการวางจำหน่ายจะมีขึ้นอีกครั้งในภายหลัง ดูจากข้อมูลเบื้องต้นแล้ว คงจะมีเพื่อนๆหลายคนกำลังรอคอยที่จะสัมผัสตัวจริงกันอยู่นะครับ ยังไงก็ต้องอดใจรอกันไปก่อนนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ